แพ็กก็ค <Wheel of fabric> ือซ yeah! ื้อเนาะอได้สุกมึือือไรก็แอบไร้ถืือสกจับถืมักจับสบายดีพี่น้องสบายกซบสุขทุคนน้อพี่น้องวอนี้ก็มาพบกับาสุกพี่น้องวัอนี้เป็นคลิปพิเศษน้อยหนึ่งเนาะคือหอเข่าพี่น้องบุญหอเข่าประดับดินแก็สีเฮ็ดเพื่อไฟเนาะ ทางผู้ใหญ่เพิ่นประกาศให้มาเฮ็ดเทื่าไฟไว้รุ่นหนุ่มสาวเพิ่นเนาะมีแต่วพวกผู้สาวผู้บ่าวพี่น้องลงมาเฮ็ดเทื่าไฟนาะมื้อนี้เนาะกะแบ่งหนาท่งหนาที่กันคนละอย่างเนาะ<ด>พี่น้องเลยโอ้เอ๋ยชายโสดแต่ว่านี่แม่นบ่โสดจะโสวดว่พวกสาวโสดได้หนีสามคนนี่พี่น้องสาวโสดว่ดสวดว่ดสามเลยนี่เดี๋ยว สุดท้ายให้เบิ่งเนาะไาเจ้าเมียนมาบ่มีผู้สาวว่าบานต่างหนางนี่ยี่เดพี่น้องผู้สาวบานต่างหนางเนาะเบิ่งโสมหนาผู้สาวบานต่างหนางเด้อพี่น้องมีตะขนยังงะว่าเขาจื่อะพ่อหนิเคยเคยไปดำหนะเลกี้เขาเมียนยูบุกก็อีจอนจันจะแล้วมาอยู่เนาะจันะแล้วมาอยู่ป้าอยู่ทางหนังหะมาดิตอนนี้ไปแคปเอาตัวเองเด้อห้ามเป็นงะ โอ้จะได้บาคำสิงบายดีพี่น้องจักต่อเนาะเขาคือมาจักต่อมาเกิดจักต่อเขาคือมาจักต่อมาจักแด๊กอยกับเกิดบุษบันมีใจซะแร่งหน้าที่คนน่ะบาคำสิงจักต่อเนาะเอาเลยเฮ็ดมากแต่เสาะพูน้องกะชีได้ขั้นตอนเนี่ยเนาะพี่น้องหรืคือฮะฝ่าเด้อสีเล่งหายเบื่องควายอีกไหมอีกอีกบ้านนึง อยู่แบน,นึงน้อยนึงฮะเออได้แล้วฮะแคบน้อยนึงมันจันเออตรงนะฮะเฮียน็นเออใส่ครับพี่น้องให้เห็ดแบบใหม่แด้วเห,บบเหมือน,นเห็ดแบบเห็ดแม่นหนน,า,น,นาเลยเนาะรักไงด้วยบางปีกายนี่เห็ดอันนันพี่น้องเห็ดมะลอกตอกแตกเนะาะเพราะเป็นเห็ดเป็นของปีนี้เห็ดเห็ดลายเนี่ยความ มือมือนี้ปีนีถึงตน,นมาลายเนาะสามัคคีกันลายแล้วกาเสื้อเพิ่งเข้าก็คือสิเอาอันนี้เนาะพี่เนาะกาบกฟ้าแล้วกัเสื้อคงสขาบน้ำมาใส่ผสมกับน้ำมันแอดซังเอ้ยน้ำมันกาซสวนหรือว่าเบนซินบ่ราคาไทยเอเ็นเบนซินมาจาังก็บอกโหเนาะปก็วัดความห่างกันสิเนาะความห่างแล้วก็ความกว้างมันความยาวกับความกว้างมัน,ว,มว,ว,มว,มนวัดซอยกันเฮ็ดซอยกันเนาะนวางแบบไบก แล้วก็รจมีอีกขั้นตอนคือข้าวเฮ็ดรักแล้วก็เฮ็ดรักกาแล้วก็เฮ็ดห้าวมันเนาะเฮ็ดห้าวทั้งเน่ามาจอสิเน่าไปคนเลยแล้วก็สจีเอากาบกล้วยมาวางเนาะเบิ่งไปที่ละขั้นตอนเนาะพี่น้องไม่ต้องขี่เห็นเป็นขั้นตอนเนาะเดี๋ยวขั้นตอนนี้เขากำลังตอกรักพี่น้องมาสุกสิ้นทายไปที่ละขั้นตอนนะเด้อเพราะว่าบ่มีตากล้องเนาะมาสุกจะเป็นบรรยากาศแบบอ่าตะกี้แต่ก่อนความสามัคคีของชาวหนุ่มให้เบิ่งเนาะพี่น้อง ปเป็นปานนั่นเลยบ่หมดเป็นถันเป็นตอนแล้วพี่น้องวันนี้เป็นหัวเป็นห้างเลยเนาะใส่รักครบแล้วก็สีใส่ห้าวใส่มัดเนาะแล้วก็มัดแล้วก็ย่อยงอ่าการกล้วยมาวางใจสิเนาะมันกล้วยนี่สะมาวางตรงนี้เพื่อเป็นทีห้องอันนั้นจะเพิ่งครับ อ่อนมาจานะังเนาะเอาทั้งกคกมันบอมาใส่ใส่แล้วก็ต่อกันไปเลยนอนโผล่เข้ามาแล้วก็ทั้งปลายมันถิ่มเอ๋อเอาทั้งกคกมันมาใส่เอ,อาทั้งกคกคืคอเก่านะเดินเ<ม>สือดีนทั้ทงกคกเออแม่นเลยค่ะได้ยังมั้งขอป่ะตัวได้มันอ่อนเลาก็ใส่สองอันแลนะ้เนาะไม่เขายัางลายอยู่ เสริมใส่กัได้เอ้าตัวนี้มันบ่เนี่ยมัดมัดเป็นโค้งไปก่อนเดี๋ยวเสริมใส่กัได้เนาะไปวะสอยกันคนละไม้คนละมือเนาะพี่้องไหนมันแหละต่างฝ่ายต่างเห็ดซอยกัน เง้อาไเือใส่เพห่วงว่าจากแมดนอกบรเววัดพี่น้ะงพ่าความยาี้จากเมดจากเท่าไรจต่ก้เอาหอดนันหอดนี้เนาะหอดก๊กไม่เลยค่ะคือว่าเพาะเพาะเนาะบเห็ดปะยาพี่นาะเห็นเป็นโค้งเป็นโค้งเป็นโค้งหัวศสยงามแลวถ้าเบิ่งตอนแล้วเนาะมันจะมีหัวมีถ่ายมันนํา แกเอามาแล้ว่าเสื้อขาดให้อไอ้นะไปหาต์ี้ใส่เล็กน้อยไปเอาเสื้อขาดไปยเงินเหลาเขานะพวกเฮ็ดกับเฮ็ดพวกบรเิเฮ็ดกับบรเิเฮ็ดซองายซองงม,มพี่น้องอย่าบ์สุขเขตซอยก,กันก่อนเด้อพี่น้องเปิดกระจีทัวนะพี่น้องสำหรับเพื่อไฟเท่านี้กับเด็ดสามห้องเนาะ คือไหมที่เขาผ่าตัวมันเนาะยเขาก็มาเสิร์ฟใส่ทางกลางๆนะให้มันอยู่บ่ให้มันเอ็นการกลัวเวลามันถือไฟไหมมันถือหดเนาะเอาให้สิเห็ดอ่าหัวมันเนาะจะเอาปลายไม้ไฟเหรอพี่น้องให้มันเอ็นเพื่อขึ้นแบบเป็นหัวเพื่อฮะนะมันจะสูงขึ้นอันนี้เป็นโตมันก็เพียงกันทางนั้นได้เนาะโอ้ไทยกับโอ้ไทยกับ เฮ็ดใจกันพี่น้องมันต้องกานเฮ็ดแบบนี้มันต้องใส่ความสามัคคีกันนะพี่น้องอ่านบ่สามัคคีนี่บ่ได้อีหลีเพราะว่าแล้วก็ต้องใจตรงกันอีกเนาะแต่ต้องฟังข้อมันกันนะอันคิดเห็นต่างมันก็ยากอีกโอกาสในการแบบว่าเฮ็ดแล้วทำเป็นยากนะอ่นบ่เข้ากันเถอะนะพี่น้องอ่านบ่สามัคคีกันวอนวอนสิงห อาคำสิงเสียทัวรมันเลยครับอีกอีกผ่าเอาตี้ขอยว่านาะแม่เแหละตัดแต่กผ้าเออ แห่เป็นเป็นแง่มออกซื่อๆนะตัดออกซิงแล้วก็บผ้าซิงผ้ามันเป็นแง่มเฮ้ยพ่ออย่าพ่อพอย่อมามั้งเอ๋อผ้าเอาซิงมานี่ผ้าบอพิเสียจะได้ขันผ้าได้มันจังสิงอะ่ะผ้า เอาผ้าอะไรก็เงียบออกคันเดีบ่ได er ้บ่ะโต๊ะกลางนะครับมีต่อไปอีกเฮ้ยได้เฮ็ดจะใส่ก็ได้ทำฝ้าทนเออบ่ฟ้าหรอกมันจีเสียวขนุนมาแล้วขนุนมาแล้วขนุนมาแล้วเอาแมเอาแม่ขนุนที่เปิ้นใส่บาทเปิ้ลเส้าไอ้เนาะบึ้งนะเฮ้ยโอ้ปันกินกินไอติเฮ้ยโอ้นุ่มก็ได้ เอาันเดียวพ่อเด็กไปให้เด็กหน่อยกินซะมอไอสบพอดิเหดุมอไอสบพอดิเฮตุโอ้พอดิเฮตุก็ได้กินให้มอไอส์นี่เป็นน้ำขนมมาให้กินนะพี่น้องคือบ่คอยมีข้าวต้มเนาะปกติแต่ละปีพระเจ้าแต่ข้าวต้มไม่กินเออปกติแต่ละปีพระเจ้าแต่ข้าวต้มนะ หาหมอาันเยนีหันสีมัดแล้วพี่น้องจะหน่อยจะหน่อยเยี่ยสีเห็ดซอยกันทเดียวนี้เ็าาไทยกบอาเบีบเบิ่งเนาะตอนเห็ดทัวนี่สิถ่ายตอนเห็ดหัวให้เบิ่งก่อนพว่าของเหือไฟออ คุมันน่อยแทะเอออไรเด้อมมีหอนเลยฮะงาไหมว่าใสอีกที่หัวกำหางนาส้างไหนสิเป็นหางนอทางบนั้นเนาะบนี้จะเป็นหัว แต่ตอนนี้จะแล้วแล้วเนาะพี่น้องย่างหางมันอันเดียวเนาะย่างอีขั้นตอนหนึ่งย่างอีขั้นตอนหนึ่งคือแนวห้องเสือเพล็กเนาะตัดต้นกล้วยมาใส่กาบกล้วยพี่น้องเน่าวะพี่น้องเลยเศษเมือนี่ย่างหางมันเนาะยวเอาต้นกล้วยมาห้องมาห้องจาหน่อยเดี๋ยวเสร็จไปเอานะไปตัดอายูอันนี้โหย่างเบื้องหางเบื้องนี้เียทางมันก็เป็นโต แมต่ถ้าว่าคือบเห็นทือาไฟหนามเนาะมันมาถนันอันนี้เด้อมันเห็ดหยามันเห็ดแล้วมันไหลไปเลยเสยียดายคนมาลายน้องบวชคือจะไปดุดลายบ้านนี่เนาะพี่น้องเจะไฟหเหรอความเหงาพี่น้องเอาเบิ้งเบื้งตรงเป็นตรงแทกเสือกยางดีเนาะความงาม ยาสีเอากับกล้วยมาใส่พี่น้องบไปนี่ยาสีงามเลยเนาะตอนนี้คนกับเบิร์ดเลยเนาะจะไปใส่เบิร์ดเุ้ยชิมาหยอกมาหยิบไปแงยู่พดาไปก็ขึ้นไปกินข้าวไปแม่นบอก ตังนี่หิวหนาหิวยังพี่น้องเอ้ยไดิกินนอกินนาไปาบานกต้ตบริกินหนา้เก็บดอกไม้ไปใส่กระทงเมื่อแม่หบอโอ้คือดอกไม้งามเจ้กะไปหาอยู่ป่าห่ะได้เลยน้องปุดน้องคนเอาดอกไม่อันนี้ไปอันนี้กระทงง่ายเจ้าฮะกระทงจะง่ายสำหซโบกโอนะ เหตุการณ์โถงงหงาดเด้อไอเห็ดเทืศไฟไปหายไอผู้น้ำปักใหญ่มันน้ำปดน้ำแฝงหลังจากให้เทืศไฟแล้วพี่น้องเ้าก็ตรมาตัดเอาต้นกล้วยเนาะนี่คือต้นกล้วยอยู่สวนปีใหม่นี่แหละมาขอเอาจักลำสองลำจากต้นสองต้นเนาะมาสุกกระสือแป๊บสี่มาให้พ่อนี่กินสามตุก

มันบอะไรเน่อดนึ่งสิร้องพันนึ่งเบิ้ลดีนเอ้ยมีเน้ตัวนี้ด้ยเอาแม่เอาแม่กูอยากให้พึงชิพเบิ้ลเอาแมสมัยกงกินเบิ้หลาเดียวกูชซื้ออีกอันหนึ่งเอาาเงกูเื่อมัะนี่บอกูจีเออเอาเอากูจะซื้อไอ้กินอีกอันนึงเอาแมเออบาทเดียวเอากระป๋องซิงกินได้กูจิแมมันอีกขวดนึงนะจะซื้อไอ้กินอีกขวดนึ่งเอาแม่เอาแม่ เอาเลยแน่แนเอาวเลยเอาไ้เลยเฮ้เยไเลยนั่นเออข่เอาให้ไวม่มันก so ็กินต <Ну, ัวนี้ดีขึ้นเอาขอคอกเ่แม่เอาให้มันขมันสิเศ้าสะอ้าโอ้เออเออเออ่เออเอามาอาเอกเออกวน้เอาเดี๋ยเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวความควมหมันเขาเขาอยู่กับมึงคนเดียวเอา่อาเป็นเ Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn เศ้าสะเฮ้ยกินแล้วเทาอิดแค่อยู่แม่ไปซื้อมาโอ้ซื้อก็ยังซื้อแบบว่นี่ผลไปวัดก่อนเออหาวกินข้าวรล้ำนี้เป็นล้ำอะกล้วยตานีเนาะพี่น้องกล้วยตานีนั่นแหละปลากอดเกือบบหุ่มเลยความล้ำใหญ่เนาะต้นใหญ่ติเบิ้องเบื้งสีเข่นพอกินแป๊ดสีกระสือแป๊ดสีกับบุมาเพิ่นว่ปะปฏิาติ โอ้ยยาชาวบกแกท่านี่ไปตำก่อนยามาไหนจังตัดเหี้ยมาแทะเหี้ยมาตัดตีผาอันบ่มีอีผผามีอันเดียวเออนี่ได้นี่ท่อนนี่เนี่ยพอดีพอดีพอดีเอาไปโดนนี่ไปไปไปท่อนโดนนี่พอดีบ่ตัดเเนาะออตัวนี้บ่ตัดไอ้บ่ทัด อานแทกบ้งเอาไปแทกบ้งดดม่เด็กกกัแทกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวบ่ทเอาไปบด a u ยบ่เดี๋ยวเต้ดึงหนึ่งคอขัตัดนุมแบกคนละอันไปนี่ตัดไปดวท่านตัดไปดมันได้ตัดเดีมันได้ขาดเดีนี้ เอาสะทัดให้เขาเอาเนี่ยเออฮันแบงเขานี่ยฮันแบงเขาเนี่เนี่ยมันขาดเดี๋ยวเอาไปเลดซะจะแม่กูไปสื้อเบสซี่อีกแล้อค่ะเพื่อนย่างเศร้าพัดไหนของผมวาเอาเนี่ยโอ้ถาดจะโคตรโคตรเลยเออเอาไปไปไปสามถอนเด้อะถอนหน่อยเอาไป จะไปเอาตรงนั่งอีกต้นหนึ่งเนาะสิไปเอาคือตนตนนาจะได้อยู่เด็กหน่อยเอาให้เขาเอาเอาตันหน่อยตัวหน่อยเดีวนปลยมันหามกันไปโลดยานีจะตัดจะตัดเอาไปรไปหามไปหามไปหมขาดเขาแบกเขาแบบไปที่เดียวเอยเขาแบกพูดยังไรับนึ่งจมันกับหามที่ห้ามไปยื่นให้เขา

ไปเด็บดีกันนมันนับเอาอีกคนเดวนครรับครัไปลห้าันอมันนับเอาใครเอาอีกันเดียวน่มันบอกพ่อหรอครับมเออเาไปเดยชาวสาวดสาวดเย้สดาไไร้เอากรไปใส่ดีกันลเดี๋เพื่อพะดอกนี่ฮะลองไปก่อนเราให้ได้2อันเด็ซุ้มนมันอันนี้อยู่บกตัดขง เออตะนิ่งไปปบบนี้ยี่ไ้บุ้ยตะนิ่งได้รสิเอาหมากันย well ี่แล้วจะเอาหมากันไรเยอผ่ามาก่อนสิมีหาในเนี่ยโอ้โหไม่ได้เลือดนนี้อ่ากันกล้วยที่เยาเอามาเนาะพี่น้องเราก็เอามาแกะกาบมันออกมาจะคี่เนาะแกะเป็นกาบเป็นกาบเป็นกาบออกแต่กาจะเอาไปยายเป็นสองเป็นสองเนาะความห่างแล้วจะเข้ามากเลย ส่วนเช่อเพิ่นก็คือเห็นว่กองนะฮะกลับเ่อพังกับกกบ,บ,บักผเผาแห่งหรือว,ว่าเสีอ,อขาดเสือ,อยังนีามาใส่มาจุ่มก้นน้ำมันกรจูดมือแรกเนาะมือแรกขจัดสีร้อยกะท่องหน้าวเบิ่งกันเนาะมือแรกว่าสิงามทำหรเนาะเรือไปว่าสิงามสาหรับใดโตผกเยดซอยกันคลละไมนนละมือ กังล้อนน่งยังตอนนึงต้องต้องอก่า้ยดอกมาถึงกันงเาพี่น้องเอากระจิกกัรเผาเนาะเฮ้ยรอให้อยกเผเพื่อให้มันเป็นงเล็กเล้กะเห็นเนาะไปจุ่มน้ำมันมาแรงครับจิจุดจิสกันจิสกันเล็กเด็กโอ้โหยังแต็ไปใจไฟเลย มีเสียขาดใน,นเดียวนะยเนาะมาผสมกันก็ตตแต่อันนี้ใจว่านว่าอยู่น้องเนี้อกับอันนี้ได้หมนนนะโอ้มันหาบมันะกะจีว่าแม่แล่นเอามาเห็นเบิร์ตเอามาเห็นเบิร์ตเ,เ,เ,เสือขาดกามากด้ยนิ้วพาคัดขาดน่ะเอามาโลดละลายบอลายเป็นลายมาแลเฮ้ยพ่อมรับต่อพี่ลูกกระเพะมาเลย พี่น้องน้อเขากัสทีเอาน้ำมันที่เราซื้อมากซีซีพันกีบนี่เนาะเครื่องตุ๊กแด่โมกออยู่พี่น้องจะพ่ายแบบนี้ยากไหม่ยมากสี้พักีบตอกันนี่ตอกันนี้อ้ยเ่ยและวสุดท้ายถ้าจะเน้นแบบขาเนาะพี่น้องพามันจะซึมซึมดีเดี๋ยวเดี๋ยวใสกันหน่อยครับ โอ้โหท่านหดกดมัน <famil> ส oh. uh, okay. mm ับพ่อดอกนะมันนี่ไปขอน้ำขราเจ้าอีกไปไปคลอนท่านนะท่านหนกันเ็หมแพรท่านนี้โอ้ยเนื้อแท้ผิ ออก,ก็ลองเสื้อ,อไอซน,นะหะขาไปซือไห้นันเอ้ยอาี่สิบพันพี่้องเอ้ยเดียกเนาะอีไปซื้อให้หีได้น่ะนี่ยข้งรุ่มมีขวดุกนกจกาป๋องเผาได้เลยแนะม,ม้จะว่าไม่หันเธอ อ่าเข้ากับแดดมาตากแดดผูกอันนี้เนาะพี่น้อง <c oughs> ใส่อันนี้โอ้ <c oughs> ใส่กัานกล้วยใส่เปลือกกล้วยห่อนว่าจอยห่อน <c oughs> ใส่กัานกล้วยมันอันนี้เปลือกเป็นต <c oughs> ีห้องอันน้ำมันท่านพี่น้องตีห้องเกลือใส่บนนั้นอาจจะไปซื้อน้ำมันมาเพิ่มอีกเพราะว่ามันบ่พอเนาะเทไปแต่แบบมัน ข้าวเสือ,อขาน,น,มนม้มันซึมมันซึมดีเนาะน,น,น,นี่ผาภูเวชบัรวแต่ว่านานจะใหม่เฮงอยู่น้ำมันอัน,นถ่าย,ถ,ายถ่ายเกมแลยคนนีะนบะเนาะเ <c oughs> หลือสนิทพี่น้องเลยเหลือหาพวกคนหายเบิดคนตอนตะกี้คนไลย เลึอกเสมาเสมาสองเสมาคอับกันกันอย่าเห็ดไฟจังสันเด้ออันตกงามแรงมากนาะพ่อแม่พี่น้องเพื่อไฟที่บาซุกเห็ดกับหมูแล้วก็กับอ่าผู้ใหญ่เพิ่นหลายคนเนาะมีพี่น้องงามบ่เฮ้ยอ่าเขาเห็ดไใบกับเพื่อให้เด็กหน่อยลงมากจะฉีดเออรับแน่รับแน่รับแน่เอาหน้ามารับแน่เพื่อให้เด็กหน่อยลงมากจะฉีดเดี๋พี่น้องพี่น้องเนาะ นี่เด็กหน่อยมันกับมวนพี่น้อยคือตอนบาสุกยังหน่อยกับจังสีเลยเนาะ<ว>มากับมวนพี่น้องมวนมีความสุขเทศกาลอ่าสองปีเอสองสองหนึ่งปีมีสองเทอาพี่น้องคือเดือนที่เก่ากับเดือนที่ซีบเนาะพี่น้องงามบอกรับรับมันรับมันเออตัวไรมันเหี้ยนะร่างเหยียบเด้อปกติน่ะฮาจีจูดบักกโพกหรือว่าดูอีป่างอีป่างค่ะเนาะพี่น้อง แต่ว่าอ่างานสองปีมาแต่บริษัทนอนหย่อนโควิดบ่บ่บ่ดับมันดอกข้างกล่องนะเบิ่งดีๆเบิ่งงามๆเซูสูซ well, hey. un ูอย่าพาเอาไปลินเด้อพาเอาไปลินอย่าไปลินเด้อน้ำมันบักแพ่งๆมันนะฮะน้ำมันซีหาซิพันเด็กหน่อยกระลงมาลินหลายคนเนาะ น่าจะได้ร้านหน้าที่เติบพี่น้องเพราะว่าบาสุกเอาเสือมาเนาะเอาเสือเอาผาแพร์มาใส่บอกกันหนังมันน่าจะได้ประมาณสามชิฟนาทีนี่เนาะพี่น้องงามบ่อ่าสำหรับไลค์กระทุกมันไลค์ยูทูมเด้อพี่น้องบ้านาสุกไลค์กระทุกไปเบิ่งในซองบ๊อบบี้ผู้เด้อพี่น้องเด้อถ้าอยากเบิ่งข้าเจ้าไลค์กระทุกเล็กหน่อยนุ่มสาว อาไปใส oh, ่ไปใส่ใส่ทีละอันที่ะ uh, อันโอ้ยอย่าไปลินนักสันติสุขีโอ้จะน้อยเขาเหยียบนะมาทีมใส่เลยก็แล้วจะลินไฟยังสันคุ้มเล็กหน่อยพี่น้องเพราะว่าเขาเจะมากลินแบบนี้เขานไกับงาตอสอด้วสอนัดจ้ะวะตัวสอนติสอน ตอนนี้กระทึงข้าวเพื่อไฟเขารับลงแล้วเนาะพี่น้องหมอดลงแล้วหมอบวามสุขเหยเล็กน่อยประมาณซิมหาสามินาทีเองพี่น้องเีคนกระิเริ่มกับเมื่อเฮื่อเลยพี่น้องเลยเฮ็เบิดมือสางมสุขเห็นเล็กน่อยแค่ซิหานาทีเนาะเนสิกับแล้วปเาทนี่นิ้วาิท มันอาจจะได้แบบกรนาเท่เ้ยมันสำการ